นอนนะครับผม สวัสดี มื้อนี้ก็กินข้าว <coughs> อาบน้ำกินข้าวเพิ่งแล้วพี่น้องครับ เฮ็ดป่นปลากินครับมื้อนี้ครับ เฮ็ดป่นปลากินแล้วก็ได้ <coughs> อากาศร้อนไหมครับผม ร้อนคักร้อนแน่พี่น้อง มื้อนี้ก็มาแล้วครับ ก็มา อาบน้ำแล้ว มื้ออื่นสิได้ไปธุระเด้อพี่น้องมื้ออื่น พรุ่งนี้ไปบริจาคเกล็ดเลือดครับพี่น้อง แล้วก็นี่ครับ <coughs> ก็สวัสดีนะครับ สวัสดีทุกคนนะครับที่เข้ามา ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามช่องด้วยนะครับ จั่งใดก็ฝากช่องอ้ายศีลป์แหน่เด้อครับพี่น้องเด้อ ทักทายก่อนนอนนะ พักผ่อนนะพี่น้องเนาะ ก็หลายๆ คนนะครับ <coughs> ก็สวัสดีนะครับ สวัสดี ก็มาแนะนำนะครับ หลายๆ คนนะครับ ที่เฮ็ดคลิปนะพี่น้องเนาะ อย่าลืมลงคลิปช็อตหลายๆ เด้อพี่น้องเด้อ ลงคลิปหลายๆ ไปโลด ลงเบิ่งบ่เบิ่งก็ซ่างดอกครับ ลงไปหลายๆ โลดพี่น้อง คือเราเฮ็ดพอร์ตนี่ครับผม สวัสดีครับ <coughs> สำหรับผู้ใดนะครับ ลงคลิปนะครับ ลงคลิปช็อตหลายๆ เด้อพี่น้อง ลงคลิปช็อตหลายก็มีผู้ติดตามหลายเด้อครับ สวัสดีนะครับ สวัสดี <coughs> สวัสดีเพื่อนๆ นะครับ ผู้ใดเข้ามาแล้วก็ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามช่องด้วยนะครับ เมื่อกี้กินข้าวเพิ่งแล้วพี่น้อง เฮ็ดป่นปลากินครับ เลิกงานมาครับมื้อนี้ ก็เลยอยากกินป่นปลา ก็เลยเฮ็ดป่นปลากินเนาะครับ ก็สวัสดีทุกคนนะครับที่เข้ามา ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามช่องอ้ายศีลป์ด้วยนะครับ คนบ้านนาฮีเนี่ยเด้อพี่น้อง อ้าว แม่น อ้ายศีลป์พากินพาเที่ยวนะครับผม ก็เมื่อกี้เว้าถึงเรื่องผู้ติดตามนะครับ ใครอยากได้ผู้ติดตามนะครับ ผู้ติดตามเร็วๆ นะครับ ฮอดหมื่นซับสไครบ์นะครับ บ่ยากเด้พี่น้อง แค่เฮานะครับ <coughs> เฮาอะครับ แบบว่าลงคลิปช็อตหลายๆ ครับพี่น้อง ลงคลิปช็อตเยอะๆ นะครับผม ลงคลิปช็อตแล้วก็พยายามลงคลิปช็อตมื้อละสามสี่คลิปเด้อพี่น้อง ผู้ใดอยากได้ผู้ติดตามหลายๆ นะครับ ก็คลิปช็อตซ่อยเฮาได้เด้อพี่น้อง แล้วก็ลงประมาณช่วงค่ำๆ ก็ได้ครับผม คนที่เลิกงานเพิ่นมาเบิ่งจั่งซี้นะ แล้วก็เอาหมายว่า <coughs> ความหมายว่า ดันนะ คือของผมอะครับผม ไปเบิ่งในช่องผมได้เด้ครับ ผมลงคลิปช็อตไปคลิปหนึ่งครับ ล่าสุดก็ที่ลงไปเดือนกว่าครับ เกือบ 2 เดือนแล้วล่ะครับ คนเบิ่งล้านสามเลยพี่น้อง คนผู้ติดตาม 1,700 พู้นเดะ AI มันดัน ลางเทื่อ AI จังหวะ AI มันดันเนาะ คลิปหนึ่งก็สามสี่แสนนี่ครับ แปดเก้าหมื่นแสนนี่ หลักหมื่นนี่หลายครับพี่น้อง คือเราลงไปเรื่อยๆ ครับ เก็บสะสมไปเรื่อยๆ ครับ เพราะว่าผมนี่เป็นคนเน้นลงคลิปช็อตนะครับผม ลงคลิปช็อตเด้อพี่น้องหลายๆ <coughs> ครับ โอ้ อากาศร้อนครับ ก็ผมเป็นคน ส่วนมากผมสิเน้นลง Shorts นะพี่น้อง ขอโทษขออภัย มันบ่อันนี้ครับ นอนผู้เดียวครับมื้อนี้ ครับ ก็ ลงคลิป Shorts นะครับ ลงคลิป Shorts หลายหลายได้ผู้ติดตามนะครับ อย่างของผมคนติดตามเริ่มหลายแล้วเด้อพี่น้องครับ ก็สวัสดีนะครับ สวัสดีเพื่อนๆนะครับ ก็ก่อนนอนนะพี่น้องเนาะ มื้ออื่น เพราะว่ามื้ออื่นไปธุระ ไปบริจาคเกล็ดเลือดนะครับ ห้ามดื่มเหล้า ห้ามทุกอย่างพี่น้อง ให้นอนเร็วนะ นอนพักผ่อนเพียงพอนะ ไปบริจาคเกล็ดเลือดเนาะ โรงบาลชลบุรี <laughs> โรงบาลเขานัดพี่น้อง <coughs> ก่อนสงกรานต์บ่ได้ไปครับ เนื่องจากเป็นภารกิจกลับ สิกลับบ้านเฮ็ดงาน บ่ได้พักผ่อน บ่เพียงพอ อ่ะ ก็เว้าถึงเรื่องนี้ แต่ว่าคันผู้ใดแบบต้องการผู้ติดตามหลายหลายนะพี่น้อง ลงคือผมบ่ครับ ลงซุมื้อ แล้วก็ไลฟ์สดแหน่ อิหยังแหน่นะครับ แล้วก็ไปเบิ่งหมู่ในไลฟ์แหน่ครับพี่น้อง ลงไปเรื่อยเรื่อยเดี๋ยวมันก็ผ่านเองดอกครับผม เพราะว่าเรามีความพยายามสิลงเนาะพี่น้อง ลงคลิป Shorts คลิปหยังนะครับ ให้มันผ่านกฎผ่านเกณฑ์เพิ่นเนาะ เพราะว่าคันเราบ่ลงคลิป Shorts พี่น้อง เราบ่แม่นดาราดัง เราไปลงวิดีโอยาวมันผ่านยากครับ เพราะว่าเราผู้ติดตามเรายังบ่หลายจั่งซี้นะครับ มันก็คนเบิ่งยากเนาะ เพราะว่าเราเพิ่งหัดเฮ็ดจั่งซี้มันยังบ่ได้ผ่านกฎผ่านเกณฑ์เพิ่นอยู่พี่น้อง ก็ฝากแหน่ครับ ฝากเข้ามาเบิ่งช่องแล้วก็ฝากกดคอมเมนต์แหน่เด้อพี่น้องเด้อ เสียงชัดบ่ อยู่ไส อากาศร้อนบ่นะครับผม ฝากกดไลก์กดแชร์ช่องด้วยนะครับ อ้ายศีลป์แหน่เด้อพี่น้องเด้อ พากินพาเที่ยวแหน่เด้อพี่น้องครับ ก็พยายามเฮ็ดนำหมู่นี่ล่ะครับ น้องน้องมันฝึกให้เฮ็ดเด้อพี่น้อง ซุมเด็กน้อยฝึกให้ลง YouTube ให้เฮ็ดช่อง YouTube พี่น้อง แล้วก็ <laughs> ให้ไลฟ์สดครับ น้องในแผนกเนาะ มันบอกว่าอ้ายเฮ็ดโลด อ้ายเว้าเก่งอยู่ เขาว่า ก็เลยเอาๆลองเบิ่งครับ ก็ฝากเข้ามาแล้วก็ฝากคอมเมนต์แหน่เด้อครับ กดไลก์กดแชร์กดติดตามช่องให้นำเด้อครับพี่น้อง หรือว่าผู้ใดเข้ามาเบิ่งแล้วครับ ฝากเป็นกำลังใจให้ช่องน้องแหน่เด้อครับ ครับ กดติดตามให้นำเด้อครับ <coughs> เดี๋ยวผู้ใด อากาศเป็นจั่งใดแหน่น้อพี่น้อง แต่ละจังหวัดร้อนบ่ครับ โซนไหนร้อนมาก นี่ก็เปิดแอร์เด้อพี่น้อง แอร์เปิดตลอดเลยครับ มันร้อนคัก ร้อน ร้อนคักร้อนแน่พี่น้อง ครับ เข้ามาแล้วคอมเมนต์ให้หน่อยนะครับ กดไลก์กดแชร์ให้แหน่เด้อ ครับ เป็นกำลังใจให้แหน่ครับ ก็มาไลฟ์สด แต่ก็แปลกเด้อพี่น้อง เว้าตรงตรงเด้อ คันเราไลฟ์สดแล้วเราบ่ได้ไลฟ์เป็นอาทิตย์กว่านี่ครับ คือ ยอดคนเบิ่งน้อยลงเดะพี่น้อง อันนี้ผมสังเกตของผมนะครับ เพราะว่าผมปกติผมไลฟ์นี่คนเบิ่งหลักร้อยหลักพันเดะพี่น้อง อันนี้หลักสิบพี่น้อง <laughs> โอ้ อนาถาเจ้าของแรงครับซุมื้อนี้ อีหลี AI มันบ่ดันส่งบ่ ยังคิดอยู่นี่ว่า เฮ็ดผิดกฎอิหยัง คือบ่ได้เฮ็ดผิดหยังนะ แต่ว่าผมบ่ได้ไลฟ์สดประมาณอาทิตย์กว่าพี่น้อง เฮ็ดงานนะก่อนกลับบ้าน แล้วกลับบ้านบ่ได้ไลฟ์เลยนะครับ ก็เลยคนเบิ่งน้อยลงนะครับ ปกติก็หลักร้อยหลักพันเด้พี่น้อง ลางเทื่อเข้ามาเทื่อละร้อยสองร้อยเลยครับ มันก็แปลกคือกัน ผู้ใดเป็นคือผมบ่ครับ ไลฟ์สด ไลฟ์แล้วคนเบิ่งหลายแล้ว เราบ่ไลฟ์จักอาทิตย์สองอาทิตย์นี่ เรากลับมาไลฟ์สดนี่คนบ่เบิ่งนะพี่น้อง เคยเห็นบ่ครับ ฝากแหน่ครับ ฝากคอมเมนต์แหน่นะครับ ผู้ใดมีความรู้ เพราะว่าผมก็เพิ่งหัดเฮ็ดช่องคือกันเนาะ ครับ เป็นกำลังใจให้ช่องน้อยๆ แหน่พี่น้องครับผม เป็นกำลังใจให้หน่อยนะครับ ก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามนะครับผม ก็สวัสดีนะครับ <laughs> กินข้าวเพิ่งอิ่มพี่น้อง โอ้ ท้องแน่นอ่องป่องเลยครับ ก็สวัสดีนะครับ สวัสดีทุกคนที่เข้ามานะครับ ครับ สวัสดีครับ มาก่อนนอนครับ มาทักทายนะครับ ไลฟ์สดนะครับ ซุมื้อนี้ต้องไลฟ์สดตลอดเด้พี่น้องบัดนี้ บ่ไหวแล้วครับ เพราะว่า <laughs> คนหายพี่น้อง ไลฟ์สดทีคนเหี่ยแหม อิหยังวะ ก็แปลกคือกันนะครับผม ก็ผมก็บ่เข้าใจคือกันว่ามันเกิดจากสาเหตุใดเนาะพี่น้องเนาะ ก็พยายามนะ พยายามไลฟ์สดนี่นะครับ ลงไลฟ์สดนะครับ มื้ออื่นก็สิไลฟ์สดแต่เช้าไปได้ก็ไลฟ์นะครับผม มื้ออื่นไปทำภารกิจนะครับ ก็ไปบริจาคเกล็ดเลือดนะพี่น้องเนาะ แต่ก็สวัสดีนะครับ สามคนก็ไลฟ์เด้ ไลฟ์นะครับ สามคน <coughs> ก็เว้าถึงผู้ใดอยากมีผู้ติดตามนะพี่น้อง คือก็ให้ลงคลิปหลายๆ คือที่ผมบอกแหละครับ ใครอยากได้ผู้ติดตามนะครับ ให้ผ่านภารกิจอิหยังก็พยายามลงคลิปช็อตหลายๆ นะพี่น้องเนาะ ก็เดี๋ยวมันก็อันนั้นเองนะครับ สวัสดีครับ สวัสดีครับผม เว้า ก็ลงคลิปช็อต แล้วก็ลงช่วงค่ำๆ แหน่พี่น้อง AI มันดันเนาะ ครับ คือของผมไปเบิ่งได้ครับในช่องน่ะ เวลา AI มันดัน มันดันหลายเด้พี่น้อง 300,000 หมื่น แสน แปด นี่ครับ หรือว่าหลักล้านผมก็มีนะครับ หลักล้านลองไปเบิ่งได้นะครับ ในช่องผมนะครับ เพราะว่าผมเฮ็ดคลิปช็อตไปเรื่อยๆ เฮ็ดไปเรื่อยๆ ครับ ก็ยังบ่ได้ผ่านกฎผ่านเกณฑ์หมดแล้วครับ อ๋อ ชื่อเบียร์ครับ ครับ สวัสดีครับ สวัสดี <coughs> ร้อนครับ ร้อน นอนอยู่ในห้องอย่างเดียวเลย <laughs> ครับ ก็สวัสดีนะครับ ที่เบิ่งไลฟ์นะครับ <laughs> เพราะผมไลฟ์ส่วนมากก็ 10 กว่านาทีอะพี่น้อง 10 นาทีผมก็ 10 กว่านี่นะครับ ผมก็บ่ได้ไลฟ์โดนนะครับ บ่มีเวลา เพิ่งอาบน้ำกินข้าวแล้วก็กลับมาไลฟ์เนาะพี่น้องเนาะ ก็ขอขอบคุณนะครับ ที่เบิ่งกันนะพี่น้องนะ ก็สวัสดีทุกท่านนะครับที่เข้ามานะ คอมเมนต์นะ กดไลค์กดแชร์ให้นะครับ ก็เป็นกำลังใจให้ช่องน้อยๆ นะครับ สิพยายามเฮ็ดต่อไปนะพี่น้อง มันต้องเป็นของวันมื้อของเราเนาะ สักมื้อนะครับ ในการเปิดช่องยูทูบได้เนาะ คนอื่นเขายังเฮ็ดได้ เราก็ต้องเฮ็ดได้นะครับ คนเบิ่งคนเดียวสองคนก็เฮ็ดครับพี่น้อง ลงคลิปไปครับพี่น้อง ก็พยายามเต็มที่ครับ ในการทำช่องนะครับผม เพราะว่า คันเราบ่เฮ็ดนะครับ ก็จักสิเฮ็ดหยังล่ะพี่น้อง มันว่างครับ มันว่างคักก็เลยได้เฮ็ด <laughs> ว่างจากหม้องเฮ็ดงานเราก็มาเฮ็ดนี่ต่อนะครับ เอ้า ญี่ปุ่นก็มี สวัสดีครับผม สวัสดีครับ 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 สวัสดีทุกคนนะครับผม ที่เข้ามาเป็นกำลังใจให้นะครับผม มื้อนี้ก็นอน นอนผู้เดียวมื้อนี้ครับ นอนคนเดียว ก็ร้อน เปิดแอร์ เปิดพัดลมอยู่พี่น้อง อากาศร้อนคัก ไผอยู่ไสแหน่ครับ อากาศร้อนบ่ครับ อากาศร้อนไหมครับผม <coughs> อากาศเป็นจั่งใดแหน่ซี้นะครับ เป็นกำลังใจให้แหน่เด้อพี่น้องเด้อ เฮ็ดช่อง YouTube ต่อไปนะครับผม ครับ อันนี้ภาษาญี่ปุ่นบ่รึจีนรึนี่ เอ้า อาริกาโตโกมาเซบ่ แม่นบ่ ญี่ปุ่นบ่เนี่ย ไป มั่วๆ ไปนำเขา <laughs> ครับ สวัสดีนะครับ สวัสดี อิหยังน้อบาดนี้ สวัสดีครับ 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 อิหยังหมอ ครับ สวัสดีนะครับ สวัสดี สวัสดีที่เข้า <coughs> มาเบิ่งนะครับ <coughs> เข้ามากดไลก์ กดเมนต์นะครับ กดไลก์ กดแชร์นะครับ นอนอยู่ครับ นอน ครับ สวัสดีครับ เออ จั่งซี้แหน่แหมเว้ย ชื่นใจแหน่เว้ย เว้าภาษาจีน ภาษามันเว้าบ่รู้เรื่องเดะครับ ฟังบ่รู้เรื่อง เว้าบ่รู้เรื่องครับผม <laughs> ครับ ฝากพี่น้องนะครับ ไผอยู่ไสแหน่ครับ อยู่ไสแหน่ อากาศร้อนบ่ครับผม คอมเมนต์แหน่นะครับ คอมเมนต์ กดไลก์ กดแชร์ให้แหน่นะครับ ก็เป็นกำลังใจให้ช่องญี่ปุ่นป๊อด ฮ้วย น้องผมก็อยู่ญี่ปุ่นเดะครับ เฮ็ดงานอยู่ญี่ปุ่นน่ะครับ อยู่ญี่ปุ่นคือหิมะตกบ่ครับ อยู่บ้านเราคือร้อนแท้ประเทศไทย ร้อนคักร้อนแน่ครับ ออกจากห้องแอร์ก็มาเข้าห้องแอร์โลดครับ เดี๋ยวนี้ โอ้ บ้านเพิ่นคือเป็นตาเย็นดีเนาะ เห็นว่าแบบมันน่าสิเย็นดี เย็นดีบ่ครับ ญี่ปุ่น อากาศน่าสิสบายเนาะ ครับ หิมะตก อ๋อ ว่าแล้ว แซ่บบ่น้อหิมะเนาะ ใส่เบียร์เย็นเย็นคือสิแซ่บเนาะ ก็สวัสดีครับ สวัสดีที่เป็นกำลังใจให้กันเด้อครับ สวัสดีครับ ฝากไปกดไลก์กดแชร์ ไปคอมเมนต์ในช่องแหน่เด้อครับ ครับ พอดี เป็นกำลังใจให้ด้วยเด้อครับ พยายามเฮ็ดช่องอยู่ครับ ปกติคนไลฟ์เทื่อคนเบิ่งหลายเดะครับ ตั้งแต่บ่ได้ไลฟ์เป็น 2 อาทิตย์นี่ โอ้ ก่อนสงกรานต์บ่ได้ไลฟ์แหม คนเบิ่งน้อยมากเลยบัดนี้ โอ้ เกิดจากหยังวะ เกิดจากเราบ่ไลฟ์บ่วะ มื้อนี้ต้องไลฟ์ซุมื้อ เพิ่งกลับมาไลฟ์มื้อเที่ยงนี่ครับ เพิ่งมาไลฟ์สด Facebook ไม่ใช่ YouTube ครับ <coughs> ตอนเที่ยงนี่ ก็เลย พลาดแล้วเฮ็ดช่องบ่ไลฟ์ตลอดบัดนี้ ครับ ปกติคันเฮ็ดต้องไลฟ์นะครับพี่น้อง อันนี้คือผู้ใดเบิ่ง ฝากแหน่นะครับ ผู้ใดแบบนี้ครับ ต้องไลฟ์ครับ มันค่อยสิอันนี้ครับ เพราะว่าคันบ่ไลฟ์นี่ปัญหาหลายเลยครับ เพราะว่ามันคนเบิ่งคนหายแหมครับ คันเราบ่ไลฟ์สดครับ เราไลฟ์สดคนเบิ่งหลายแล้ว หลักร้อยหลักพันแล้วครับ คันเราบ่ไลฟ์นี่คนเหี่ยเลยครับพี่น้อง ต้องไลฟ์เนาะครับผม เงียบเย็นมาก โอ้ เย็น ฮ้วย หิมะตกมันก็เย็นดีแล้วครับผม อยู่นี่ร้อนคือหยังนี่ครับ ประเทศไทย ชลบุรีแฮ่งร้อนครับ เพราะว่าอากาศร้อน ร้อนคักร้อนแน่ จักอิหยัง ประเทศเราก็จั่งว่าล่ะครับ ก็สวัสดีนะครับ สวัสดีทักทายนะครับ โอ้ย อยู่ญี่ปุ่นก็เบิ่งบ่ครับ ขอบคุณหลายๆ เด้อครับผม ครับ ยังบ่ได้ผ่านกฎผ่านเกณฑ์เพิ่นดอกครับ อีกจักล้าน ล้านช็อต ล้านช็อตนะพี่น้อง ผมลงช็อตนะ พยายามไปกดติดตามคอมเมนต์แหน่เด้อครับ เป็นกำลังใจให้ช่องของผมแหน่ครับ เพราะว่าเพิ่งหัดเฮ็ดคือกันนะครับ ช่อง YouTube เนาะ คอมเมนต์นะครับ กดไลค์กดแชร์นะครับ <laughs> ก็ <coughs> สวัสดีช่วง 4 ทุ่มนะครับ 4 ทุ่ม 17 นาทีบ้านเรา หรือว่าหลายๆ คนนะครับกำลังนอนเบิ่งเล่นโทรศัพท์นะครับ หรือว่าหลายคนกำลังสิหลับนะครับ ก็ฝากคอมเมนต์ กดไลค์กดแชร์นะครับ ฝากไปกดติดตามช่องอ้ายศีลป์ด้วยนะครับ พากินพาเที่ยวเด้อพี่น้อง เพราะว่า ครับ ให้ได้ผ่านกฎผ่านเกณฑ์นำเพิ่นแหน่ครับผม ครับ ก็สวัสดีทุกคนนะครับที่เข้ามานะครับ ฝากคอมเมนต์ด้วยนะครับ เสียงแม่บ้าน ก็เป็นกำลังใจให้ช่องนี้เด้อพี่น้องเด้อ คอมเมนต์อิหยังเข้ามาได้นะครับผม <coughs> ว่าถึงนี่ครับพี่น้อง เรื่องลงคลิปนะครับ ลงคลิป ผมก็พยายามลงเด้ครับ ลงหลายเด้ครับ แต่ว่าซุมื้อนี้ก็บ่เท่าใดครับ คนเบิ่งเนาะ ก็ลงไปเรื่อยๆ ครับ บางคลิปก็ปัง บางคลิปก็บ่ปังนะครับ ลงสลับกันไปเนาะพี่น้องเนาะ ก็ฝากคอมเมนต์นะครับ ฝากกดไลค์กดแชร์ พยายาม <coughs> เว้ากับพี่น้องนะช่วงนี้ เพราะว่า <laughs> เคยไลฟ์สดไปแล้วครับ แล้วคนเบิ่งหลาย เรามาไลฟ์ทีหลังนี่คนเบิ่งบ่หลายพี่น้อง มันก็สิเสียกำลังใจแหน่ครับ แต่ว่าผมก็สู้คือเก่าล่ะวะครับ ก็บ่ได้นั่นดอกครับผม คอมเมนต์ให้ด้วย กดไลค์กดแชร์ กดติดตามช่องให้นำนะครับผม พยายามแบบเต็มที่นะพี่น้องนะ เฮ็ดเต็มที่ครับผม <laughs> ครับ จั่งใดก็ฝากคอมเมนต์ กดไลค์ กดแชร์ ช่องอ้ายศีลป์พากินพาเที่ยวนะครับพี่น้อง ขออนุญาตไปนอนก่อนเด้อพี่น้อง เพราะว่ามื้ออื่นไปบริจาคเกล็ดเลือดครับ เพราะนัดโรงบาลเพิ่นนัดกันไว้นะ โรงบาลชลนะครับผม เพราะว่าเกล็ดเลือดมันหายากพี่น้อง จั่งใดก็ฝากกดไลค์ กดแชร์ ติดตามช่องอ้ายศีลป์ด้วยนะครับ สวัสดีครับ